5 ผักไทยๆ ช่วยต้านมะเร็ง หาง่ายดีต่อสุขภาพ สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเริ่มที่จานอาหารของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะ 5 ผักไทยๆ ต้านมะเร็ง หาได้ง่ายในตลาด โดยเฉพาะผู้ที่ชอบกินข้าวนอกบ้านบ่อยๆ หรือทำงานหนักจนละเลยเรื่องสุขภาพ ทางหนึ่งที่จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็งได้แบบง่ายๆที่สุดก็คือ การเลือกกินผักให้ถูกชนิด เพราะในผักบางอย่างมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันการกลายพันธุ์ของเซลล์ และเสริมภูมิคุ้มกัน วันนี้เรารวบรวม 5 ผักต้านมะเร็งที่หาได้ง่ายในตลาดไทยมาแนะนำกันนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดสามารถซื้อกินได้ทุกวัน ใส่ได้ทั้งในเมนูผัดต้มนึ่ง หรือกินสดได้เลยทีเดียว มาเริ่มที่ชนิดที่ 1 เลยนะคะ นั่นก็คือตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เป็นสมุนไพรไทยที่มักอยู่เบื้องหลังรสชาติเด็ดๆ อย่างเช่นต้มยำ ต้มแซ่บ หรือเมนูพร่าต่างๆ ซึ่งตะไคร้มีสารซิตรัล ซึ่งมีฤทธิ์ทำลายเซลล์มะเร็ง และยับยั้งการลุกลามของเซลล์ผิดปกติด้วย มีงานวิจัยพบว่าน้ำตะไคร้มีศักยภาพช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งปอด มะเร็งเต้านม และมะเร็งตับ นอกจากนี้ยังช่วยลดไขมันในเลือด และช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นด้วย เมนูที่แนะนำนะคะก็คือ มีน้ำตะไคร้เย็นค่ะ หรือต้มยำ ต้มแซ่บ ยำตะไคร้ใส่กุ้ง หรือไก่ฉีกเป็นต้นค่ะ ผักชนิดที่ 2 นั่นก็คือฟักทองค่ะ ฟักทองไม่ได้มีดีแค่ความหวานธรรมชาติ แต่ยังเต็มไปด้วยเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอด ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งลำไส้ ฟักทองยังมีใยอาหารสูงดีต่อระบบขับถ่าย และมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ทำงานหน้าจอเป็นเวลานานอีกด้วย เมนูแนะนำสำหรับฟักทองได้แก่ ฟักทองผัดไข่ ฟักทองนึ่งจิ้มน้ำพริก แกงบวชฟักทอง หรือซุปฟักทองก็ได้ค่ะ ผักชนิดที่ 3 นั่นก็คือใบย่านางค่ะ ถ้าพูดถึงผักบ้านๆที่สรรพคุณไม่บ้านเลย ต้องยกให้ใบย่านาง เพราะใบย่านางมีสารสำคัญคือโพลีฟีนอลและเบต้าแคโรทีน ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ และยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งตับ มะเร็งเต้านม และมะเร็งลำไส้ใหญ่ นอกจากนี้นะคะ ในวงการแพทย์แผนไทยยังใช้ใบย่านางช่วยล้างพิษในเลือด และบำรุงสุขภาพโดยรวมด้วย ซึ่งเมนูแนะนำได้แต่ น้ำใบย่านางปั่น เติมน้ำมะนาวนิดนึงนะคะ ดื่มแล้วจะสดชื่นมาก หรือแกงหน่อไม้ใบยะนาง แกงเลียง เป็นต้นค่ะ มาถึงผักชนิดที่ 4 กันนะคะ นั่นก็คือกระเพรา ใครๆก็กินผัดกระเพรา แต่รู้ไหมคะว่าใบกระเพรามีพลังต้านมะเร็งสูงมาก เพราะมีสารยูจีนอล ซึ่งช่วยต้านการอักเสบ ลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง และเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย โดยเฉพาะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งตับได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้กระเพรายังช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร ซึ่งดีมากสำหรับผู้ที่ชอบกินเนื้อแดงหรืออาหารที่ไขมันสูง สำหรับเคล็ดลับก็คือถ้าเลือกได้ให้ใช้กระเพราแดง เพราะมีสารยูจีนอลมากกว่ากระเพราเขียวค่ะ สำหรับเมนูที่แนะนำก็คือผัดกะเพราต่างๆ ทั้งหมู หมึก กุ้ง ไก่ เป็นต้น หรือกะเพราทอดกรอบโรยหน้าเมนูต่างๆค่ะ ถึงผักชนิดที่ 5 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือผักโขมไทยค่ะ ผักโขมไทยหรือที่บางคนเรียกว่าผักโขมบ้าน เป็นผักใบเขียวที่หาง่ายในตลาด และมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ผักโขมไทยอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C เบต้าแคโรทีน ฟลาโวนอยด์ ลูทีน และซีแซนทีน สารเหล่านี้มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงการกลายพันธุ์ของเซลล์ และช่วยป้องกันเซลล์มะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งเต้านม สำหรับเมนูแนะนำก็คือ ผัดผักโขมใส่กระเทียม หรือผักโขมลวกจิ้มน้ำพริก ผักโขมนึ่งกินคู่กับเมนูโปรตีนต่างๆ เป็นต้นค่ะ ซึ่งผักทั้ง 5 ชนิดนี้หาได้ง่ายๆจริงๆนะคะ และราคาไม่สูงด้วย ดีต่อสุขภาพแถมต้านมะเร็งได้ ใครชอบเมนูไหน ใช้ผักอะไรกันบ้าง แนะนำกันมาบ้างนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ